ลูกปูขาวชุดนี้พร้อมกระจายไปเติบโตทั่วไทยแล้วนะครับ อีกสามวันเราเจอกัน สวัสดีครับ กุ๊กไทยแครบฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ทางผมก็ได้ มา รีวิว นะครับ เช็คขนาดการเจริญเติบโตของลูกปูขาวรุ่นนี้นะครับ อีก สาม วันก็จะออกได้แล้วนะครับ วันนี้คุณภาพน้ำดีมากเลยนะครับ ความเค็มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ อังคลายก็ร้อยกว่า พี เอช ก็ประมาณ แปดจุดศูนย์ นะครับ คุณภาพน้ำดีมากเลย ความโปร่งใสสวย นะครับ มาดู ลูกปูนะครับ ที่เราสุ่มขึ้นมาเช็คไซส์ เช็คขนาด เช็คปริมาณ ความแข็งแรง สมบูรณ์มากเลยนะครับ เห็นไหมครับ การว่ายน้ำ นะฮะ ไซส์ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เซนแล้วนะครับ ตัวสีเข้มแข็งแรงระยาง เต็มเลยนะครับ การว่ายน้ำ เห็นไหมฮะ แข็งแรงกล้ามากเลยนะครับ เกษตรกรท่านใด ได้ลูกปูชุดนี้ไปถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ จะแข็งแรงสมบูรณ์มากเลยนะครับ ชุดนี้ลูกพันธุ์นำเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความแข็งแรง นะครับ อีกสามวันเราเจอกันนะครับ เริ่มทยอยออกได้ประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ รีบจองกันได้เลย สวัสดีครับ